ณ ดินแดนปลายด้ามขวานจังหวัดปัตตานี ที่นี่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี สถานที่แห่งความหวังและโอกาส ที่ซึ่งความแตกต่างหลากหลายถูกโอบอุ้มด้วยความเข้าใจ และทุกศักยภาพได้รับการส่งเสริมให้เติบโตภายใต้นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพอย่างรอบด้าน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานีแห่งนี้ ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเข้มข้น เพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย นายศักรินทร์ แก้วสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี นายอำพล จ่าพันธ์ รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี นายเจษฎา หยียามา ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ และนายอัฏฮา สุมาลี ครูชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ Anywhere Anytime เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา นโยบายที่ถูกนำมาปฏิบัติจริง โดยศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ได้พัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อตอบสนองรูปแบบการเรียนรู้ที่แตกต่างกันของนักเรียนแต่ละคน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ยังให้ความสำคัญในการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา Zero Dropout โดยมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ และร่วมลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน เพื่อติดตามนำเด็กที่มีความเสี่ยงกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้ง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ได้พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน โค้ชชิ่ง อย่างเป็นระบบ โดยครูและบุคลากรจะทำหน้าที่เป็นโค้ช คอยให้คำปรึกษา สนับสนุน และเป็นกำลังใจให้นักเรียนค้นพบศักยภาพและความถนัดของตนเอง เพื่อให้การศึกษาตอบโจทย์ความแตกต่างหลากหลายของผู้เรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี จึงได้พัฒนาระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่น ตอบโจทย์ศักยภาพผู้เรียน โดยเน้นการปรับแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี ให้มีความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความก้าวหน้าและความต้องการของนักเรียนแต่ละคน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการส่งเสริมให้มีกระบวนการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการอบรมให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรเกี่ยวกับการดูแลความปลอดภัย และมีการสอนทักษะการดูแลตนเองให้กับนักเรียน ทั้งยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน ในการเฝ้าระวังและสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียนอย่างรอบด้าน เป้าหมายสำคัญอีกประการของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี คือการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุข โดยมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายและสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางอารมณ์ สังคม และจิตใจของนักเรียน การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น เป็นมิตร และเข้าใจความแตกต่างหลากหลายของนักเรียน เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เด็ก ๆ รู้สึกมีความสุข และพร้อมที่จะเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเต็มที่ โดยมีผลการดำเนินงานที่น่าภาคภูมิใจในทุกด้าน ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทของบุคลากรทุกคน ความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี จะยังคงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น เพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษทุกคน เคียงข้าง สร้างสรรค์ สู่อนาคตที่ยั่งยืน